หากใครเห็นคลิปนี้อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะนั่นหมายความว่าเราเป็นผู้มีบุญสัมพันธ์ต่อกัน วันนี้ชีวิตของคุณนั้นจะเป็นอย่างไร จะทำยังไงให้เรานั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จในชีวิตได้ เปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเอง by ณัฏฐ์หมอใจค่ะ หากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์กดหัวใจคอมเมนต์แล้วแชร์ออกไปให้กับคนที่คุณรักนะคะ จำได้ไหมคะว่าเราเคยได้ไพ่ใบนี้กันแล้วเมื่อตอนอาทิตย์ที่แล้ว ซึ่งไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองค่ะ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะจะไม่เปิดใหม่นะคะ เพราะว่านี่คือความเป็นไปและนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น ไพ่ใบนี้ค่ะ น่าจะจะบอกกับทุกคนและเน้นย้ำว่าสิ่งที่ทุกคนปรารถนานั้น ขอให้ทุกคนตั้งใจและลงมือทำได้เลยค่ะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ และไพ่ใบนี้กลับมายืนยันอีกครั้งว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณทำนั้น ขอให้คุณตั้งใจและลุยมุ่งมั่นได้เลยค่ะ ไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้น เพราะนี่คือคำยืนยันอีกครั้งที่ไพ่ได้บอกกับเราค่ะว่าเราควรจะต้องลงมือทำอย่างแท้จริง ไม่ต้องลังเลอะไร ไม่ต้องสงสัยอะไร และทำด้วยหัวใจที่เราเปลี่ยนไปด้วยความรัก เพราะความรักจะเป็นแรงขับเคลื่อนให้เรานั้นประสบความสำเร็จ การที่เรานึกถึงคนรอบข้าง การที่เรานึกถึงประโยชน์ของคนที่เรารัก นึกถึงประโยชน์ของคนที่เราให้สิ่งดีๆนั้น ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร ถ้าหากว่าคุณให้ความรักกับลูกค้าของคุณแล้วแล้วก็ สิ่งนั้นจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจและเดินต่อไปด้วยหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความรักความปรารถนาดีที่มีต่อผู้คนนะคะ เพราะนี่คือทางที่จะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จ เมื่อคุณเจอโฟลว์ของตัวเอง เจอเส้นทางของตัวเองแล้ว ขอให้ลุยค่ะ ไม่มีสิ่งใดที่จะมากีดขวางคุณได้อีก นอกจากความรู้สึกของคุณเท่านั้น ฉะนั้นวันนี้ไพ่ได้บอกเรื่องราวนี้และย้ำเตือนว่าจงมุ่งมั่นได้แล้วค่ะ จงกล้าตัดสินใจและเดินไปในสิ่งที่เราเลือก และนี่ไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะ เพราะนี่คือการเปิดไพ่ที่ได้ใบเดิมมาแล้วภายในสัปดาห์ที่ผ่านมาถึงสองครั้ง ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จค่ะ เพราะที่นี่คือเปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเอง by ณัฏฐ์หมอใจ หากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์กดหัวใจคอมเมนต์แล้วแชร์ออกไปให้กับคนที่คุณรักนะคะ